ขอเสียงตะโพน ที่ก้องกังวานพ่อแก่เงินล้านปาฏิหาริย์บังเกิดทันใด ขอให้มีสุข ทุกข์ก็ผ่อนร้อนก็คลายขอให้มีทรัพย์ผู้คนนิยมเมตตารักใคร บารมีกว้างไกลดังตะโพนชัยสนั่นโลกา ปู่เพชรฉลูกันพ่อเบิกบานให้มั่งมีโชค สิ้นภัยไร้โศกสัพเพชนาพหู ชนา สิริโภคานามาสโย สุโขทั่วทั้งโลการ่ำรวย